สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการแฟนพื้นบ้านผมนายภูสิทธิ์พิธีกรดำเนินรายการวันนี้นะครับเรามีผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดสองทีมนะครับทีมแรกได้แก่ ผีฟ้าครับคุณไทเกอร์คุณลีนาคุณเก๋ครับผม ส่วนอีกทีมนะครับทีมลำตัดครับคุณออมคุณน้ำขิงคุณนุกครับผม เอาละครับวันนี้เราจะมาแข่งตอบคำถาม การแสดงพื้นบ้านในหมวดหมู่ของภาคอีสานครับ ผู้ชนะจะได้แคบหมูตามมาที่ทองคำเป็นของตอบแทน เรามาดูกันเลยเดี๋ยวเราไปฟังกติกากันเลยครับผม
กติกาในการเล่น หนึ่ง ผู้เล่นต้องนำมือทั้งสองข้างวางไว้บนโต๊ะ สอง ผู้เล่นจะต้องยกมือเพื่อตอบคำถาม และ สาม ผู้เล่นมีเวลาเพียงแค่ สิบ วิในการตอบคำถามค่ะ
คำถามข้อที่หนึ่ง หมอลำใดต่างจากพวก ข้อหนึ่ง หมอลำพื้น ข้อสองหมอลำผีฟ้าและข้อสามหมอลำสิ่งเริ่มครับ ทีมผีฟ้าครับคุณลีนาครับ เชิญคุณลีนาตอบครับ
หมอลำผีฟ้าค่ะ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ นะครับบ้านผีฟ้านะครับได้ไปหนึ่งคะแนนนะครับผม เอาละครับคำถามที่สองนะครับ ลิเกลาวนั้นคือหมอลำประเภทใด เริ่มครับ คุณนุกครับผมทีมลำตัดครับเชิญพูดครับ
ลิเกหมู่ค่ะ
ลิเกหมู่เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ลำตัดนะครับได้ไปแล้วครับหนึ่งคะแนนนะครับตอนนี้เสมอกันหนึ่งหนึ่งครับผมมาคำถามข้อที่สามครับ การร้องเพลงของชาวอีสานใต้เรียกว่าอะไร เริ่มครับ คุณน้ำขิงทีมลำตัดครับเชิญครับ
เซิ้งค่ะ
เซิร์งเป็นคำตอบที่ ผิดครับ ขอเชิญฝั่งผีฟ้าตอบแทนครับผม ส่งเป็นตัวแทนไทเกอร์นะครับ
เชลียงครับ เชลียงครับ
จะเรียงเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ คำถามข้อที่สี่ ลำขอฝนของภาคอีสานคือลำอะไร เชิญครับ คุณเกตนะครับบ้านผีฟ้าได้นะครับผมเชิญครับ
ระบำขอฝนค่ะ
ระบำขอฝนเป็นคำตอบที่ ผิดครับ เอาละครับคำถามตกมาอยู่ที่ทีมลำตัดนะครับใครเป็นคนตอบครับผม ครับคุณออมนะครับเชิญครับคุณออม
เซิ้งบั้งไฟค่ะ
เสริมบั้งไฟเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ คำถามข้อที่ห้านะครับ หมอลำใดกำเนิดมาจากประเพณีการหนังสือถูก เริ่มครับ คุณลีนานะครับทีมผีฟ้านะครับได้ตอบอีกแล้วนะครับเชิญครับ
หมอลำพื้นค่ะ
หมอลำพื้นเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ มาพบกับคำถามข้อสุดท้ายนะครับ การแสดงที่เลียนแบบท่าทางของตั๊กแตนเรียกว่าการแสดงอะไร เชิญครับ คุณนุ้นะครับทีมระบำตัดครับ เชิญครับ
อ่ากานก
มีเวลาห้าวินะครับ
นกอะนกอะไรวะ
นับนะครับห้า
กนกอะไรกนกอะไร
สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาครับ โยนมาให้ของทีมผีฟ้านะครับเป็นคนตอบครับเลือกใครตอบครับผม
คุณเกดค่ะ
เชิญครับคุณเกศครับ เชิญตอบครับผม
กนกติ๊งต่องค่ะ
กนกติ้งต่องเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ และทีมที่ได้แชมป์วันนี้นะครับ โดยการชนะไปด้วยคะแนนสี่ต่อสองได้แก่ทีม ผีฟ้าครับผมขอแสดงความยินดีด้วยครับผมเอาละครับและของรางวัลนะครับที่จะได้ไปวันนี้ก็คือ แคบหมูตามาที่ทองคำกินฟรี ขอเสียงตบมือด้วยนะครับผมดีใจผู้ชนะด้วยครับผมเอาละครับสำหรับวันนี้ขอจบรายการเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าได้ทำนะครับขอบคุณครับ